สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมนี่อยู่การ1-1กับ FC นั่นเองครับผมแต่เมื่อกี้อยู่ดีอะเซิร์ฟก็หลุดไปนะครับผมแล้วก็โอ้เมื่อกี้อยู่ดีเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเซิร์ฟหลุดหายไปเลย แล้วอยู่ดีเซิร์ฟก็เด้งหลุดหมดเลยครับผมแล้วผมก็เลย เผลอหยุดอัดแล้วก็เผลอลบคลิปไปนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า มันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้ว อ้าย ฉัน ว้าวโกโจ้มาดิ อยู่ดีๆเซิร์ฟก็หลุดไปทุกคน มา1-1 1-1เลยบ่ยอมบ่ยอม ตอนแรกคือมันจะมีเสียงแบบเวลาผมกดนะตึ้ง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 อะไรเงี้ยผมก็เลยต้องมานี่ใหม่ ฮัลโหลฮัลโหล เอ้ยเอ้าผมบล็อกแล้วนะ ผมจำได้ โฮ้ชุบ โอ้ย เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องใครต่อยวะเฮ้ย ไอ้น้องใครต่อยวะอย่าให้รู้นะ เฮ้ยใจเย็นโกโจ โกโจซาโตรวย เขาแดนหนีเห็นไหม เอ้า ไม่เป็นไร ชุบ ท่านแน่ท่านแน่อะไรวะ ไอ้น้อง พี่ยังคงอ่านข้อความน้องไม่ได้นะ พี่ก็ขอโทษด้วยละกัน พี่ยังอ่านไม่ได้พี่กำลังหนึ่งๆอยู่ พิมพ์มาผิดเวลาแล้ว เอ้ย นั่นแหละ ตายผมตาย ก็ผมบอกว่า อาทิตย์หน้าจะมาใหม่ครับโอเค โอเค โอ้โหต้องเล่นโซนิกแล้วแหละทรงเนี้ย บ่ยอมบ่ยอม บ่ยอม ทำไมเป็นคนอย่างงี้สมาร์ทเฮ้ยอย่ามาโตะใจเย็น อย่ามาโตะใจเย็นอย่างงี้ หายไปไหนวะหาไม่เจอเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย สับไป ปิว นี่ไงปิวไปดิปิวไปหายามาโตะเลย ปิวไปหาพี่กรณ์ไป ผมจะรอให้ตัวเองลุกเองไม่งั้นผมจะเสียแดชพิเศษฟรี ไม่ได้มันไม่ค่อยดี ฟันไปมาเถอะหาไปหาฟู ฟันไปหาฟู เอ้ยเอาขอโทษหาฟูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นี่ไง เราหัวคมๆเกียร์ไม่ดี โกโจเหรออยากเห็นของแท้ไหม <laughs> อยากเห็นของแท้ไหม มา ยกแรกเขาชนะยกสองผมชนะยกสามใครจะชนะไอ้เอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะนะ ฟันไปก่อนแล้วกัน ผมจะทำให้เขาแดชพิเศษออกให้ได้ ผมต้องทำให้เขาแดชพิเศษออกให้ได้ก่อนอย่างแรกโอ้ยอุ้ยผมลืมไปว่าผมไม่ได้ใช้กาโร่แล้วเมื่อกี้ผมจะกดสีซะละ ฟันไป ฮะไปไหนอ่ะ ชุบ โอ๊ยอันนี้ โอ้ยผมหยิบถังขยะไม่ได้เลยถังขยะพังหมดแล้วอุ้ยไซตามะว่ะอันนี้ เฮ้ยโกโจอะไรเดี๋ยวเล่นไซตามะมันต้องเล่นโกโจเหมือนกันสิ สับไปก่อนละกัน แดพิเศษคุณหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปิวถลายไปเลยอ่ะเกินไป โอ้โหแม่นเกินครับท่านผู้ชม ข้าวผมเถอะ นั่นแหละ เมื่อกี้อะไรวะ โหคอมโบต่อไม่ได้เลยอ่ะเขาแบบ <laughs> ไปด้านหลังอ่ะเดินหลังไปเลยอ่ะโคตรเท่ เอาชนะไปนะครับผมต่อไปก็นี่ละกันนะครับ นี่โอดี ไหนว่าอยู่ไหนนี่ไงทีวีแมนมา1 1 1 1 1 1ใจเย็นๆเราคุยกันได้นะจ๊ะ โคโคนัทไปแต่งตัวเป็นมะพร้าวแบบนี้เลยนะ อะไรอ่ะ เอ้ยโอ้ย ถังขยะ เขาใช้ ตัวแล้วเจนอส1 1ครับผม2ลบ1ได้3มาหาใครบอกได้1วะ โอ้ยน้อง เดี๋ยวทุกคนดูนะ <laughs> ผม skill 4ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วไม่เป็นไร go ชุบเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรกันเฮ้ย ไอ้ทำอะไรกัน ตับไป ที่คุณหล่อเฮ้ย คุณแบบปิดเน็ตมาเล่นปะเนี่ยเฮ้ยปิดเน็ตมาเล่นปะเนี่ยปิดเน็ตมาเล่นแล้วทรงเนี่ย โอ้ เอาบัตรตะคำ โอ้ยอุ้ยไม่โดนโถ่เอ้ยโอ้ยน้องไอ้น้องเฮ้ยถังขยะถังขยะเอาไปดิ อย่าดูด้วยผมมีอาวุธอะไรในมือโอ้ยไม่เกรงใจกันเลยเหรอไม่เกรงใจกันเลยเหรอไม่เกรงใจกันหน่อย อาวุธที่แรงที่สุดในเกมเลยนั่นน่ะ โห ไม่ดีเลยไม่เกรงใจคนที่ใช้อาวุธที่แรงที่สุดในเกมโอ้ยังต่อยได้อีกโอ้ยโอ้ยไอ้น้องไอ้น้อง โอ้ยไม่ยอม ผมจะไม่ใช้ ผมจะใช้การูละพอจบยกเนี้ย มาดิ ฟันไป นี่ไง เอ้า ผมน่าจะกระโดดเมื่อกี้มันจะได้สีได้เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่กระโดดให้ผมเว้ยผมกดสีก่อนกระโดดไง ผมกดสีก่อนกระโดดแป๊บนึงนะ ชุบชุบโอเค สับไปอ้าวว่าวตึงๆ นั่นแหละ skill เสียฟรีปะ น้องแบบโคตรจุกอะ ผมสู้ไม่ได้เพราะว่าน้องเขาจุกนี่แหละ น้องเขาแบบถอยออกไปแล้วเขาค่อยเข้ามาถอยไปเข้ามาถอยไปเข้ามา ไม่ดีเขาเข้าเรื่อยๆแหละแต่ skill เขาแบบมันกวนไง เจนอสอะแต่ว่าเจนอสไม่มีคนเล่นแล้วช่วงเนี้ย มันตก beta ทุกคนเจนอสอะ ฟัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นนะเอ้ย ไอ้ไอ้ โอ้โอ้โอ้ เอ้ยปานนี้กันหน่อยดิเฮ้ย ชุบ ฟันไป ไม่รู้โดนใครแหละ หลบ โอ้ยสวยผมบล็อกทันพอดีเป๊ะ เกียมไปดิไปเจน้อยก็ไม่ได้ได้น้อง เป็นเจน้อยก็ไม่ได้ได้น้อง ไปเปลี่ยนตัวแป๊บนึง เล่นไม่ไหวแล้ว ตายไปตู หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีผีไม่มาหน่วยเก็บศพนี่มันดีจริงเลย หน่วยเก็บศพนี่มันดีจริงเลย เอ้ยพี่อยู่นี่น้อง น้องน้องน้องพี่อยู่นี่นี่ โก้ ชุบทุกครั้งในการกูนะครับผมจะเขาจะบอกเอ้ยไปปานี้กันเลย อะไรครับเนี่ยเฮ้ยถังขยะผมรู้ว่าคุณจะทำอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเจ็บนะเนี่ยรู้ไหมว่าเจนอสเนี่ยมันโกงตรงนี้นะทุกคนคือเวลาแดนเนี่ยมันจะติดไฟนะผมเลยแบบไม่ชอบ มันแบบมันเกรียนไปหน่อย โอ้ยนี่นะบล็อกทันเมื่อกี้ งั้นโดนไปแล้วเนี่ย อู้ไอ้น้องไอ้น้องน้องก็รู้ skill เจนอสมันบล็อกไม่ค่อยได้น้องก็ใจเย็นสิแล้วมายืนมุงอะไรกันตรงนี้ มายืนมุงอะไร นั่นแหละว่าเอาไป ตายตาย ฆ่าพี่เหรอน้อง เฮ้ยเฮ้ยน้องใจเย็น3 2 1 go นี่ไง โอ้ยน้อง ชุบ ฟันเฮ้ยโดนขัด skill ไปดิ เตะไป ฟันเฮ้ยอะไรวะขัด skill เหรอปอ เอาไปเลยเฮ้ยเขาแหลกกะแล้วแบบเขากระโดดหนีได้อ่ะงงเลย เหวอเลยผมอ่ะ มาดิ นี่ไง ไม่ยอมปินเน็ตมาเล่นอ่ะเราอ่ะฮะ โอ๊ยปินเน็ตมาเล่นอ่ะเราอ่ะ นี่ไง อย่าปิดเน็ตมาเล่นเข้าใจไหมหื เข้าใจ นั่นแหละ หัวตอกดินไปดิเอ้ยโดนพี่โดนพี่ไม่โดน ไม่โดนเขาอ่ะโดนพี่ไม่โดนเขาออกโดนพี่น่ะโอ้ เอ้ยถามก่อนโอ้ยทำไมคนนี้มันแต่งตัวหล่อจังวะ เคย1-1กับ พี่ยัง ช่วงนี้สมองเลยเรียน อ้าว เคย1-1ยังไอ้หนุ่ม เคยยัง เคยยังฮาฟู ตอบมาเลยฮาฟู ยังครับโอเคฮาฟู เขาใช้อะไรวะน่าจะกาโร่แหละถ้าแบบแต่งตัวขนาดนี้เราใช้กระบองเราใช้ซัตมาก็ไม่ใช่ละ มา พี่โนสนโนแคร์ จับหมด <laughs> ใครเข้ามาในระยะก็โดนไป พี่ไม่รู้ไม่เกี่ยว โอ้ยโอ้โห มันระยะสั้นลงหรือเปล่านะ อย่าเข้ามานะตัวอะไรแสดงตัวที่เจ้าจะเล่นไซตามะ 100% ไซตามะแน่ๆเลยเนี่ยเอ้ยออกมาก่อนนะน้องออกมาก่อนตรงนี้ตรงนี้ สับไปไม่ต้องเล่นหรอกเลย ชุบเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ท่าอะไรวะเมื่อกี้ท่าอะไรวะ นี่ไงอะไรคุณหนา สึบ จุบชุบ คิดว่าคุณหล่อเท่มากเลยคุณดูหน้าตาเด็กเบียวด้วย <laughs> คุณดูหน้าตาเด็กเบียวด้วย นี่ไง ฟันติดต้นไม้ เฮ้ยปิดเน็ตเฮ้ยปิดเน็ตมาเล่นอย่างนั้นเนี่ยปิดเน็ตมาเล่นอย่างนั้นเนี่ย นี่ไง โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยพี่มองอะไรไม่เห็น โอ้ยหลับผมว่าหลับ ฟันนั่นแหละอ่ะอ้าว อ้าว ไอ้หลังวะ กูโจบอกฉันไม่สามารถต่อยเขาขึ้นได้ จันทำอะไรลงไปท่าน เขาอาจจะบอกผมนี้ก็ได้โกโจ ดูหน้าแล้วมันหรอ เฮ้ยกำลังชมตัวเองอยู่โกโจทำนี้ได้ไงเนี่ย แป๊บนึงผมมีที่หนึ่งหนึ่งดีๆแล้วแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนผมก็จะใช้ เจน้องนี่แหละ1-1กับน้องแล้วกันผมจะใช้เจน้อง1-1แล้วกันเนาะ เราจะได้ไม่ติดนะทุกคนแล้วก็ไม่มี cooldown ผมจะบินขึ้นไปบนนั้น ไม่เดี๋ยวมันไม่ได้นี่หว่าเราต้องอะไรวะ skill 4เราจะขึ้นมาด้านบน มา1-1กับน้องตรงนี้นี่ <laughs> มาอย่างนี้ เราจะผลักทุกคน <laughs> เอาตายหากูตรงนี้แหละ เอ้ยนั่ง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 เฮ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องหยุดก่อนหยุดการโจมตีของพวกท่าน
เอาทุกคนลงไป
เดี๋ยวตายกันหมดเลย
ทุกคนลงไป
เป็นหนึ่งทุกคนผมจะเรียกน้องที่ผมจะ1-1โอเค ทุกคนก็ลงไปก่อนแล้วกันนะ ทุกคนลงไปก่อนแล้วกันนะใครตกก็ขอโทษด้วยละกัน ใครตกก็ขอโทษด้วยละกัน โอเค โอเคโอเคทุกคนตกลงไปแล้วนะยังเหลืออีกไม่กี่คน <laughs> ยิงนะทำไรยิงนะ ลงไปแล้วโอเค มา <laughs> ตรงนี้แหละโคตรฉลาด เฮ้ย มีคนไม่เข้าพวกเฮ้ยแอบแอบแอบไม่ต้องแอบไปเลยไปตามเพื่อนเลย ไปตามเพื่อนเลยไม่ต้องเอ้ยใครติด เอ้ยไม่อยู่เลยกัน ได้เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไปช่วยแป๊บนึงมาแล้วฮะฟู หลบทางหน่อยโอ้ยเอาเตะ <laughs> ติดหนักกว่าเดิมอีก เอามา ไป ไปลงไป ลงไปครับลงไปครับ ลงไปนั่นแหละ ไป ไป ไปน้องไปไป ไปไปพี่พี่กรณ์ไปพี่กรณ์เฮ้ยพี่กรณ์ไม่ต้องอยู่พี่ไปพี่นั่นแหละดำ มาแล้วน้องพี่มาแล้ว พี่บินมาแล้ว เฮ้ยพี่จะตกตายไหมเนี่ย ยังเขาเรียกว่าวิถีคนฉลาด ชุบชุบชุบ โอเคมาแล้วจ้ะ <laughs> น้องบอกอะไร เกือบตกเกือบตก มา
ทำไมไม่เอาที่ตรงฝั่ง
มา มา โอเคตรงนี้แหละรับรองโดนดึก skill ล่วงแน่นอน
มันจะตกน้องเขาจะตก
เอาน้องเขาขึ้นไปยังไงดีวะ หยิบน้องเขาขึ้นไปได้ไหมจับหัวแล้วปาขึ้นไปเลย ได้ไหมวะไม่ได้หรอกมั้ง นั่นลงไปหนึ่งหนึ่งข้างล่างเหมือนเดิมดีกว่า
ไม่เขากำลังนัวกันข้างล่าง
มา3 2 1 go
เอากาโร่
กระตุกไม่สนครับ <laughs> หยอก เดี๋ยวพี่จะเล่นยังไงอ่ะเนาะพี่ขึ้นมาไม่ได้แล้วถ้าพี่เล่นการรั่วนะ
เอากาโร่ เอากาโร่
ไม่ได้ถ้าการโล่ผมขึ้นมาไม่ได้เนี่ย อ๋อรู้แล้วแป๊บนึง น้องบอกกูเครื่องจะพังแล้วพี่ปล่อยผมไป แป๊บนึงนะน้อง เดี๋ยวพี่ช่วยเอง พี่เชื่อว่าเองทำได้ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยขนาดเครื่องกระตุกนะเนี่ย ถ้าเครื่องไม่กระตุกนี่จะแบบขนาดไหน นี่ไง เอาเฮ้ยจะตกแล้วน่ะจะตกแล้วน่ะ น้องสนใจลงไปสู้ตรงนี้ไหม ใครตกเมื่อกี้อย่าให้รู้นะ นี่ไง ไปละ จังหวะนี้น้องยังรอดพี่มาแล้ว แล้วลองไม่ตกแน่นอน โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นการประลองที่แบบเสียวที่สุดของประวัติศาสตร์ไทย นี่ไง no ลาก่อน ฉันจะจบตำนายไว้โอเคถือว่าผมชนะแล้วกันนะเพราะว่าน้องเขากระตุก เพราะน้องเขากระตุกเกินไป
ไม่เอา
อยากเล่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ใครเล่นเมื่อกี้ว่าอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หัวเราะ
เอาใหม่เอาใหม่
หัวเราะเนี่ย
มา เอาใหม่เอาใหม่น้องเมื่อกี้หยอกเล่นเมื่อกี้หยอกเล่น
โกดิ
เมื่อกี้หยอกเล่น กู แต่ว่าเขาถามตายเหมือนกันเหรอพี่พี่ฆ่าตัวตายเนาะ กูแล้ว ชุบ เอ้ยน้ำหนัก 3,000 กิโล นี่ไง โอ้โหเห็นแล้วแบบ slow motion นี่เป็นไงล่ะผมต่อยลมแต่โดนน้องอ่ะเป็นไงโคตรแหกกฎฟิสิกส์ เอ้ยหนุ่ม คุยกันก่อนดิเฮ้ยลุกขึ้นมาคุยกันก่อน นี่ไง ต่อยลมไปตึงๆ
อืมถือถังขยะรอแล้วนะ
นี่ไงใครมันถือถังขยะวะเฮ้ยของอันตรายออกไป <laughs> ของอันตรายเห็นไหมนะโอ้ไม่รู้เหลืองเลย โอ้ บิน นี่ไง ผมจะไม่ใช้ skill อื่นยกเว้น skill 2ผมจะรอ skill 2เอ้ยผมจะรอ skill 2มาให้ได้ผมจะล่อน้องเข้ามาตรงนี้ก่อนมานี่มานี่มานี่
ไม่เปลี่ยนพริก
มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเข้ามา ยัดเข้ามานั่นแหละ แล้วก็ ทึบนี่น้ำหนักตัว 3,000 กิโล <laughs> แต่ว่าในความจริงมันจะขึ้นได้สูงกว่านี้นะในความจริงอ่ะ นี่ผมจะทำให้ดู เอ้ยไอ้น้อง นี่ของแท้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 ต้องอย่างนี้ไม่ขึ้นไม่เป็นไรหรอก โอเคมา1-1ต่อไอ้น้อง มา
เออร้านกัน
1-1มาหนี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  เอ้ย 12Y ก็มา 12Y ก็มาแต่มาช้าไปหน่อยจะจบกันแล้วน่ะน้องจะจบกันแล้วนะ3 2 1 go โอ้ยตัวอะไรบินมาอ้าวเป็นไรอ้าว
เปลี่ยนตัว
ลาก่อนขอให้โชคดี เอ้ยเอ้ยโยโอ้ยถือถังขยะลอยแล้วของอันตรายเห็นไหมอันตรายเนี่ยเห็นไหม เห็นอะไรเนี่ยถูของอันตรายก็บอกอยู่ว่าเป็นของอันตรายนี่ น้องอยู่ไหนนี่น้องอ๋อเอ้าน้องเปลี่ยนตัวมาเหรอ
อืม
เพิ่งเห็น มา เอ้าโอ้ยผมกดบล็อกแล้วมันไม่บล็อกให้ผมอะเบ๊ะ อย่าเข้ามาเด็กขาด
ติดตามทาง
นี่ไง
ด้วย
นี่จับหัวตึงๆ2 3เหยียบ ฮึดต่อย โอ้ยัง ไม่หยุด ยังไม่หยุด ชุบจะเข้ามาเฮ้ยโอ้โหดาวกระจายตรงหน้าเลย นี่ไงแลกกันคนละหมัด ด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ไม่เปลี่ยนด้วยศักดิ์ศรีของลูกหมา <laughs> เอ้ยมีใครรับของขวัญมาเอาไปเลยโห เอาไปอีกเอาไปอีกดอกนึง <laughs> ใครปิวเมื่อกี้อย่าให้รู้นะ โอ้ยโกโจนั่งเก้าอี้บัวจิ้วอย่างสบายใจ โอ้ หลับไม่ตื่นโอ้ยยัง
นั่งชาชมการต่อสู้
นี่ไง นั่งแบบจิบชาเราอะฮะ โกโจบ้านไหนใช้ดาบวะเนี่ย เอาเฮ้ยโอ้โหพร้อมเพรียงกันจริงๆเลย รักกันจริงๆเลยครอบครัวนี้ ชนะแล้วเย่ผมชนะแล้ว
กระโดด
เย่
กระโดด
เย่เย่ เย่เย่ โย โย โยโยโอ้โอ้อ้าว มายืนจบคลิปกันหน่อยเฮ้ยบอกให้มายืนจบคลิปหาฟูเฮ้ยใจเย็นหาฟู
กล้องพร้อมแสดงพร้อม
กล้องพร้อมนักแสดงพร้อมเริ่มได้ <laughs> โอเค ยามาโตะ พี่กรณ์ทำอะไรพี่กรณ์
ยามาโตะ เป็นตากล้อง
บอก
ตากล้องที่
แม่เรียกซื้อน้ำปลาก่อนนั่นแหละ <laughs> พี่กรณ์มาแล้วมาแล้ว
โอเคดูแสง
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยนั่นซ้ายเอ้ยนั่นซ้ายมือนะครับจังหวะนี้อย่างพร้อมกันนะครับ
เออ
ก็อีบัวจิ้วครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย